อนุวัฒน์จัดให้แจ้งข่าวดียืนยันเปิดลงทะเบียน หนึ่งพฤศจิกายน หกสิบสี่ นี้คนละ สี่พันห้าร้อย บาท สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ คุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ สำหรับการลงทะเบียนเปิดลงทะเบียนแจกเพิ่มในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ซึ่งคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนจริงและก็แจกเพิ่มจริงๆนะคะ ในส่วนของรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ซึ่งจะได้รับเงินกันเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้อธิบายเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ และเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันค่ะ สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีข่าวออกมานะคะว่าทางรัฐบาลนะคะได้ออกมาประกาศว่าจะมีการแจกเพิ่มนะคะ มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งในส่วนของผู้ที่จะมีสิทธิ์การรับเงินเยียวยาในครั้งนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดที่ชัดเจนค่ะ
วันนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่อยากจะลงทะเบียนคนละครึ่ง แต่ว่าลงไม่ทันใช่ไหมครับ ผลปรากฏว่ากระทรวงการคลังไปประเมินแล้วนะครับว่ามันมีคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คนด้วยกัน แสนกว่าคนนี้นะครับ กระทรวงการคลังบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ ให้ครบยอด ยี่สิบแปด ล้านคน ใครอยากจะลงคนละครึ่งนะครับ คุณสามารถไปลงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม เหมือนเดิมนะฮะ ตื่นเช้าหน่อยนะ ถ้าใครอยากจะลงคนละครึ่ง เพราะว่าคนที่ได้ร่วมคนละครึ่งครั้งนี้นะครับ แน่นอนนะฮะ คุณก็จะได้สิทธิ์เท่ากับคนอื่นนะครับ และยิ่งได้เพิ่มเติมพฤศจิกาธันวาอีก หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับว่า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้ได้ถึงสิ้นปีนะ แล้วก็ใช้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่ด้วย
ก็ชัดเจนแล้วนะคะในวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการลงทะเบียนนะคะก็เตรียมตัวรอเลยนะคะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่เวลา หกนาฬิกานะคะซึ่งแน่นอนนะคะคาดว่าเหลือเพียง หนึ่งแสน กว่าสิทธิ์นี้นะคะเพียงวันเดียวก็น่าจะเต็มแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะและก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้ากับคนที่ได้รับสิทธินี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะคะทางช่องจะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ